สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ติดตามช่องนะคะ วันนี้คลับมันตา Smart Health and Herb นะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของโรคเกาต์กันแล้วนะคะ เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าโรคเกาต์เนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากภาวะของยูริกที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยมันสูงเกินมาตรฐานนะคะ ซึ่งโรคที่ตามมาก็มีเยอะแยะมากมายเลย วันนี้มีเคล็ดลับดีๆค่ะ เกี่ยวกับการลดปริมาณยูริกในกระแสเลือดนะคะ ให้แต่ละท่านเนี่ยไว้ดูแลตัวเองหรือไว้ดูแลบุคคลที่คุณรักกันนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เรื่องของยูริกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกับท่านชายนะคะ สิ่งที่เราจะต้องให้คำนึงถึงเรื่องแรกเลย ก็เป็นเรื่องของการจำกัดแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวช่วยให้ปริมาณยูริกในกระแสเลือดเนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากว่าเบียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นหมักดองนะคะ ซึ่งจากผลการวิจัยของคุณหมอหรือว่าเป็นผลผลจากการวิจัยเนี่ยเขาก็ได้มีการวิจัยขึ้นแล้วก็บอกว่าเจ้าเบียร์เนี่ยมันที่มันเกิดจากการหมักดองเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยูริกในกระแสเลือดของเราเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลี่ยงได้เราต้องเลี่ยงนะคะ บางท่านบอกว่าโอเคอย่างนั้นผมไม่กินเบียร์นะมากินไวน์ได้ไหมค่ะ เป็นที่แปลกเหมือนกันว่าคนที่มีภาวะยูริกสูงเนี่ยทานไวน์วันละแก้วเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยูริกในกระแสเลือดสูงนะคะ ก็เปลี่ยนจากเบียร์มาดื่มไวน์แทนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของกาแฟค่ะจากคุณหมอบางท่านหรือว่าจากข้อมูลบางแหล่งเนี่ยจะบอกไว้ว่าดื่มกาแฟทำให้ยูริกสูงขึ้น แต่ผลจากการวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ทำการวิจัยนะคะ และเขาก็พบว่าคนที่ดื่มกาแฟหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองแก้วต่อวันเนี่ย มีอัตราการลดลงของปริมาณกรดยูริกในกระแสเลือดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ มันก็เลยทำให้มีทฤษฎีที่สามารถรองรับหรือว่าเป็นผลการวิจัยที่รองรับได้ว่าการดื่มกาแฟเนี่ยจะทำให้ปริมาณกรดยูริกในกระแสเลือดของเราเนี่ยลดลงหรือไม่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ต้องดูด้วยว่าเป็นกาแฟที่เราไม่ดื่มจนเกินมาตรฐานหรือว่าเกินมากกว่าสองแก้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยดื่มกาแฟที่มีรสหวานมากๆเนี่ยก็จะทำให้ภาวะเรื่องของเบาหวานขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เลยนะคะ แนะนำเป็นกาแฟที่เป็นแบบพวกกาแฟไร้คาเฟอีนพวกนี้จะดูแลจะดูว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากกว่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของน้ำตาลค่ะ คือเราต้องควบคุมปริมาณน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นซูโครสอ่าหรือว่ากลูโคสต่างๆในร่างกายของเรานะคะ น้ำตาลซูโครสเนี่ยก็จะได้จากพวกน้ำหวานน้ำผลไม้หวานๆที่มีขายอยู่ทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ซึ่งจากผลการวิจัยเหมือนกันเขาก็บอกไว้ว่าคนที่ดื่มน้ำผลไม้ คนที่ดื่มน้ำที่มีความหวานเนี่ยมันก็จะทำให้ปริมาณกรดยูริกในกระแสเลือดเนี่ยสูงขึ้น หรือไม่มีผลต่อการลดของปริมาณกรดยูริกในในกระแสเลือดฉะนั้นท่านที่มีภาวะในเรื่องของยูริกเนี่ยที่มันจะเกินมาตรฐานเนี่ยเราเลี่ยงได้เราดื่มน้ำอุณหภูมิปกติเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยจะดีกว่านะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของน้ำหนักตัว อ่าเราต้องพยายามดูแลน้ำหนักตัวของเราไม่ให้เกินมาตรฐาน เพราะการที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีทั้งไขมันทั้งความดันทั้งไตรกลีเซอไรด์ต่างๆมากมายในร่างกายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งยูริกในร่างกายก็จะสูงขึ้นตามไปอีกนะคะตรงนี้ก็คือก็คือต้องดูแลในเรื่องของระบบ เรื่องของ น้ำหนักตัวของเรานะให้อยู่ในเกณฑ์ของมาตรฐานด้วยนะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการบางคนเนี่ยลดน้ำหนัก พอลดน้ำหนักด้วยวิธีการอดอาหารเนี่ยร่างกายของเราก็จะมีปฏิกิริยาในการชดเชยอะค่ะดึงสารอาหารชดเชยขึ้นมาซึ่งซึ่งบางทีเนี่ย การการมีปฏิกิริยาตรงนี้ก็จะทำให้ปริมาณกรดยูริกในกระแสเลือดของเราเนี่ยมันสูงขึ้นมาได้ซึ่งคุณหมอก็จะแนะนำว่าอย่างบางคนเนี่ยมีภาวะในเรื่องของเบาหวานเนี่ยก็จะมีสารนะคะ ในเรื่องของ คีโต เป็นเรื่องของคีโตในร่างกายเนี่ยมันก็จะชะลอเขาเรียกว่าอะไรคีโตในร่างกายจะชะลอการกำจัดยูริกออกจากร่างกายนั่นหมายความว่าปริมาณยูริกในกระแสเลือดของเราเนี่ยมันก็จะไม่ถูกกำจัดก็จะเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ปริมาณของของเหลวในร่างกายของเหลวตัวเนี้ยก็คือน้ำนั่นแหละค่ะก็คือน้ำอุณหภูมิปกติน้ำดื่มนั่นแหละเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะแล้วน้ำเนี่ยก็ เป็นส่วนประกอบของของเซลล์ต่างๆในร่างกายซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเจ้าตัวยูริกตรงนี้มันคือสารที่ได้จากการเผาผลาญของตัวพิวรีนก็คือในโปรตีนในในในร่างกายของเราตรงนี้ค่ะอ่าซึ่งเป็นเจ้าตัวพิวรีนตัวนี้มันก็คือส่วนประกอบคือสารประกอบของ ดี เอ็น เอ ภายในร่างกายภายในแต่ละเซลล์ในร่างกายของเราตรงนี้นั่นเองฉะนั้นน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเราดื่มให้ได้วันละ สองจุดสี่ ลิตรหรือประมาณ หกถึงแปด แก้วนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาก็คือถ้าจะแนะนำให้ดื่มนมแนะนำเป็นนมพร่องมันเนยอ่าก็คือเป็นนมที่ไขมันต่ำตรงนี้ก็เป็นผลการวิจัยจากต่างประเทศเหมือนกันคือถ้าเราดื่มนมไขมันต่ำเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยให้ปริมาณกรดยูริกของร่างกายของเราลดลงหรือไม่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นมานั่นเองนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเน้นการทานผักผลไม้ให้มากขึ้นอ่า แนะนำว่าทานให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่เราทานเลยก็ว่าได้ตรงนี้ก็คือเอ่อคุณหมอหรือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเขาจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยทานผักผลไม้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เน้นผลไม้ที่เป็นวิตามินซีสูงๆช่วยในเรื่องของชะลอการการทำให้ยูริกในร่างกายของเราเนี่ยมันมันมันลดลงด้วยแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทานอาหาร เขายังแนะนำว่าอย่างพวกตระกูลเชอร์รี่เนี่ย ผลไม้ที่พวกเชอร์รี่เนี่ยเขามีเขามีการวิจัยเลยนะคะว่าเชอร์รี่เนี่ยสามารถทานเพื่อป้องกันโรคเกาต์ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเชอร์รี่เนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างสูงพอทานวิตามินซีเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้การการขับกรดยูริกหรือการสร้างยูริกเนี่ยลดน้อยลงด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยยูริกไม่ได้ลดแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตรงนี้เขาก็มองว่ามันเป็นอาหารที่สามารถที่จะให้คนที่เป็นโรคเกาต์หรือคนที่มีภาวะยูริกสูงเนี่ยทานได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์อ่าไฟเบอร์ตัวนี้ก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดักจับไอตัวที่เป็นพิวรีนหรือว่า ดักจับพวก พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่เราเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเนี่ยออกมานะคะก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สารอาหารต่างๆในร่างกายเนี่ยของเราจะดูดซึมได้ดีอ่าแล้วก็ก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายของเรารวมถึงเรื่องของเลือดแล้วก็การขับของเสียเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเขาให้ฝึกในเรื่องของรับประทานอาหารที่เป็นเมดิเตอร์เรเนียนอ่าเมดิเตอร์เรเนียนอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยที่อธิบายง่ายๆเลยก็คืออาหารจำพวกที่เป็นพวกธัญพืชค่ะพวกถั่วต่างๆน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็จะมีพวกอ่าที่เป็น คนเมดิเตอร์เรเนียนจะดื่มไวน์แทนเบียร์อ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่คือเหมือนเป็นอาหารของคนที่มีภาวะยูริกสูงอยู่แล้วค่ะรับประทานเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงให้น้อยลงเน้นในเรื่องของผักผลไม้แล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ ไม่ผ่านการขัดสีอย่างเช่นพวกข้าวกล้องอะไรพวกนี้เป็นลักษณะของ DASH Diet อะค่ะ ที่เป็นอาหารที่คนที่ภาวะยูริกสูงหรือความดันโลหิตสูงเนี่ยทานกันตรงนี้ก็เป็นแนะนำเหมือนกันนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้ดูในเรื่องของคนที่ต้องทานยาที่เป็นยาแก้ปวดนะคะซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ายาแก้ปวดพวกแอสไพรินพวกนี้ค่ะมันช่วยให้เออมันจะทำให้ไตเนี่ยชะลอการขับยูริกอ่ะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานยาแก้ปวดหรือว่าเอ่อเราจะต้องไปพบแพทย์หรืออะไรเนี่ยคุณหมอหรือว่าแพทย์เฉพาะทางเนี่ยเขาก็จะทราบอยู่แล้วเราจะต้องไม่ทานยาพวกนี้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะก็คือต้องทำตาทำทานตามที่คุณหมอเขาแนะนำนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆสิบห้าข้อเลยนะคะเมื่อกี้ในเรื่องของลดกรดยูริกนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะค่ะคลับมันตา Smart Health and Herb นะคะสมุนไพรเพื่อสุขภาพก็ขออนุญาตลาไปก่อนถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ช่องติดตามช่องของเราด้วยสัปดาห์หน้าก็จะมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากทุกท่านเช่นเคยค่ะ